สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราชาวปฐมวัยKoratcityนะคะ วันนี้คุณครูมีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆมาพาเด็กๆทำค่ะ ชื่อว่าการประดิษฐ์แมสเด็กเล่นนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะ กระดาษ เอ สี่ ค่ะ ดินสอค่ะ สีเทียนค่ะ กรรไกรค่ะ และสุดท้ายเชือกหรือด้ายไหมพรมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำค่ะ วาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเท่ากับระดับปากและจมูกของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วาดรูปเลยค่ะ
ดูขนาดนะคะให้เท่ากับปากของเรา ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะใช้ใหญ่หน่อยนะคะ ถ้าเป็นเด็กก็จะเล็กหน่อย เสร็จแล้วนะคะ ระบายสีให้สวยงามค่ะ
เมื่อได้ขนาดของแมสที่ต้องการแล้วนะคะ ให้ตัดออกค่ะ
เมื่อตัดกระดาษออกจะได้รูปทรงแบบนี้นะคะ จากนั้นเจาะด้านข้างทั้งสองข้างสองรูค่ะ หากที่บ้านมีตาไก่นะคะ สามารถเจาะเป็นรูให้สวยงามได้ แต่ถ้าไม่มีนะคะ ก็จะใช้ดินสอค่ะ เจาะเข้าไปนะคะ ระวังนิดนึงอย่าให้กระดาษขาดนะคะ เจาะเพื่อที่จะเราจะร้อยเชือกค่ะ คล้องที่หู ฝั่งละสองข้างนะคะ
จากนั้นนะคะ ใช้เชือกหรือเส้นไหมพรมนะคะ วัดจากหูมาถึงครึ่งแก้มนะคะ เพื่อที่จะขมวดปม คล้องใส่ที่หูค่ะ วัดก่อนนะคะเด็กๆกิจกรรมนี้นะคะ คุณแม่และก็คุณลูกแล้วก็คุณพ่อนะคะ สามารถร่วมกันทำได้เป็นกิจกรรมในครอบครัวที่สนุกมากเลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูมีเกมให้เด็กๆเล่นด้วยล่ะค่ะ เมื่อได้เชือกแล้วนะคะ เราจะคล้องไปที่รูทั้งสองข้างที่เราเจาะไว้ด้านข้างค่ะ คล้องจากด้านสี สอดจากด้านสีนะคะ เข้ามาหาด้านสีขาวแล้วขมวดปมเล็กน้อยไม่ให้เชือกหลุดนะคะ กิจกรรมนี้ถ้าเด็กๆทำจะมีสมาธินะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยด้วยได้
ระหว่างทำก็อาจจะมีกิจกรรมสนทนากับลูกเกี่ยวกับการทำหน้ากากอนามัยนะคะ ทำเพื่ออะไรป้องกันอะไรได้บ้างนะคะ หน้ากากอนามัยอันนี้นะคะ เป็นหน้ากากอนามัยประดิษฐ์สำหรับเด็กนะคะ ใช้เล่นหรือใช้เป็นการแสดงต่างๆนะคะ ไม่สามารถใช้ได้จริงในการป้องกันเชื้อไวรัสนะคะ แต่จะทำเล่นในครอบครัวค่ะ ตอนนี้คุณครูเบียร์เสร็จแล้วนะคะ คุณครูเบียร์ทดลองใส่ให้เด็กๆดู น่ารักมากเลยค่ะ คุณครูแนนก็เสร็จแล้วนะคะ อ่ะคุณครูแนนทดลองใส่เลยค่ะ เอาใจช่วยคุณครูฝนกับคุณครูทรายด้วยนะคะ
ตอนนี้นะคะ หน้ากากอนามัยหรือแมสป้องกันเชื้อโควิด เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ เอาไปลองทำที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้คลิปดีๆของพวกเราได้จบลงแล้วค่ะ หวังว่าจะได้รับความร่วมมือและ กิจกรรมสนุกๆในบ้านกับผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย